ดอกเมื่อกี้คือแบบปังปุริเย่มากนะทุกคน โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย 5,000 ไปเลยจ้า เหนาะๆเลยดอกนี้นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีผู้ร่วมกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ ARMAJOKER นะเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะวันนี้ก็หอบทุนมา 2,800 นะคะอยู่กับเกม Safari Life นะคะทุกคนอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เนาะ ไปลุ้นกันว่าเราจะปังปุริเย่แค่ไหนนะคะทุกคนอันนี้ก็ตัวแพงสุดก็จะเป็นสิงโตนะ จะมีโบนัสเกมให้เราเล่นนะคะทุกคนปะจวดกันเลยนะคะทุกคนมา จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะทุกคน ใส่ bet 100 1 50ดีกว่านะทุกคนไปดูเชิงกันก่อนเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเด็ดขาดเนาะ ไป ยาวกันไปเลยพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มกันเลย ต้องจัดซะแล้วนะคะโอ้โห ยีราฟมาดอกนี้190นะคะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงนะทุกคนมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวARMAJOKER เนาะรายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันละกันเนาะมา ไปต่อไม่รอแล้วนะคะทุกคนจวดจวดอีหลีอ่ะ ของหมุนเทอร์โบสักหน่อยนะ โบนัสเราต้องการ3ตัวขึ้นไปนะทุกคนจะเป็นรูปผู้หญิงอะ คล้ายๆแบบเป็นพนักงานในสวนสัตว์หรือเปล่า <laughs> เหมือนอยู่ Safari Life จริงๆนะคะทุกคน อ่ะ เงียบเลยนะแต่ทุนเราก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะทุนเราพกมา 2,800 นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเม้นมาพูดคุยกับเจ้ได้เลยนะคะ โอ้โห วายมาดอกนี้ได้ไหมได้80เอง รู้สึกจะเงียบๆเกินไปหรือเปล่านี่แบบนี้ก็ไม่เอาเด้อ โอ้โห เงียบแบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคนอ้าวโบนัสเข้าแล้วครับผม เกือบ3 นาทีโบนัสเกมเข้านะ Welcome to โบนัสเกมนะคะทุกคนสตาร์ทกดเริ่มสตาร์ทเลยนะคะ มามันจะให้เราเลือกนะคะทุกคน อ่ะกดดิอ่ะขอเลือกเป็นตัวไหนดีทุกคนอ่ะ เอาเป็นต้นไม้ตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ เปิดดูคูณ50นะคะทุกคน อ่ะ อะไรเนี่ย แล้วก็ให้ไปอีก ให้กดอะไร กดตัวไหนก็กดอ๋อให้กดตัวไหน ชี้อะตัวนี้ โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ไปต่อนะทุกคน มันจะได้สูงสุดแค่คูณ100นะดูดิ เอาดิ bet 50คูณ100นะก็ได้มา5,000นะคะทุกคน เอาเรื่องว่ะโอ้โห น่าจะได้คูณ100โอ้โห เสียดายว่ะทุกคน ไปต่อหรือพอแค่นี้นะทุกคน ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะ บวกมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ปังมาก ทุนเรา2,800นะทุกคน บวกมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 4,000 เลยฝากกันไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า